ทำยังไงให้เขาสนใจเรา เปลี่ยนจาก audience เป็น attention
ความน่าสนใจคุณต้องสร้างอยู่ตลอดเวลา เพราะเมื่อความน่าสนใจหายไป คนก็พร้อมจะไปสนใจอย่างอื่น
วัตถุดิบที่มีอยู่ในร้านหม่าล่าแล้วอะเราจับแต่งตัวอะไรใหม่เพื่อจะสร้างมูลค่ามันได้ไหมอันนี้ก็เป็นโจทย์ ถ้าเรารู้ที่มาของมัน มันเอาไปเป็น storytelling ในการขายเพิ่มมูลค่าของร้านได้
ถ้าเรามีเมนูที่ใหม่ๆเนาะลูกค้าพร้อมที่จะมาเฮ้ยอยากลองของใหม่เฮ้ยร้านนี้มีที่มันแตกต่าง
สวัสดีครับ ต่อเพนกวินนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในงาน World of Cuisine ครับ Hot Pot War Challenge วันนี้เป็นงานที่จัดขึ้นร่วมกันระหว่างช่องต่อเพนกวินแล้วก็ แมคโคร โฮเรกา Academy นะครับ เราเห็นอยู่แล้วแหละว่าตลาดชาบูหม่าล่าตอนนี้มันแข่งขันกันสูงมาก มันมีผู้ที่อยู่รอด และมันมีผู้ที่ตายไป เพราะว่าแต่ละคนก็จะมองแค่ว่าก็สั่งวัตถุดิบมาเหมือนกันหมด ต่างกันแค่ชื่อยี่ห้อเท่านั้น มันเลยทำให้ลูกค้าจำไม่ได้ วันนี้เราก็เลยชวนร้านอาหารชาบูสุกี้หม่าล่า เอาเรียกได้ว่าร้านที่ทุกคนแทบจะรู้จักทั้งประเทศมาอยู่ในงานนี้เกือบ ห้าสิบ ร้านนะ แล้วเรามาทำอะไรกัน เรามาอัปเดตความรู้ ความรู้เรื่องวัตถุดิบว่าเราจะเพิ่มมูลค่าวัตถุดิบยังไงได้บ้าง เรามีเชฟออตโต้มา เรามาอัปเดตเรื่องการตลาดจากพี่คิวคอยตอมาพูดถึงว่าการตลาดที่ประเทศจีนน่ะเขาทำยังไง แล้วก็สุดท้ายคือเรามาอัปเดตว่า เอ๊ะ มันมีวัตถุดิบอะไรใหม่ๆ ที่จะเอามาใช้ดึงดูดลูกค้าจากแมคโครกันบ้าง ถ้าอยากรู้ว่าบรรยากาศเป็นยังไงไปติดตามกัน แต่อยากจะบอกว่าเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนได้ฟังแนวคิดจากพี่คิวคอยตอผมว่าเป็นแนวคิดที่ดีมาก ที่ไม่ใช่เฉพาะร้านชาบูหม่าล่าเอาไปใช้ได้นะ ทุกร้านในประเทศไทยเอาไปใช้ได้ เพราะว่าประเทศจีนเขาพิสูจน์มาแล้วว่าทำแบบนี้แล้วรอด
เทรนด์วันนี้คือเทรนด์ที่เรียกว่า attention วันนี้ร้านอาหารสินค้าใครครองความสนใจได้คนนั้นหาเงินได้ แล้วคำถามคือร้านคุณน่าสนใจหรือยัง ความน่าสนใจคุณต้องสร้างอยู่ตลอดเวลา เพราะเมื่อความน่าสนใจหายไปคนก็พร้อมจะไปสนใจอย่างอื่น เพราะฉะนั้นโจทย์ที่เราจะคุยกันวันนี้คือทำร้านยังไงทำร้านของเราให้น่าสนใจ ผมยกตัวอย่างอย่างร้านหนึ่งเป็นเคสที่ถ้าเราทำร้านหม้อไฟ ผมเชื่อว่าหลายๆคนคงมีคอนเทนต์โพสต์ลงโซเชียลมีเดียโพสต์ลง TikTok บ้างแล้ว แต่คำถามคือเราโพสต์อะไรลงไป มาดูกันว่าคอนเทนต์ของของร้านหนานหม้อไฟน่าสนใจแบบไหนเรามาดูคอนเทนต์นะฮะอ่ะผู้หญิงเกาหลังอยู่ อันนี้ลงหน่อยลงหน่อยลงหน่อย
你哪个？
อ่ะแล้วมึงเป็นใครเนี่ย
你神经病吗？
我看你抠不到，我帮你抠哈儿。
你神经病吗？
啊，抠的我两下。
จบหนึ่งคอนเทนต์ไปดูคอนเทนต์ต่อไป ผู้หญิงโดนจับช่วยด้วยอันนี้บอกได้อันนี้เกินอันนี้ เขาพูดอะไรเกี่ยวกับหม้อไฟเขาไหมไม่นะ ทีนี้ผมก็เลยเอาไปทำบ้างร้านที่ผมทำกับเพื่อนนะครับชื่อร้าน T-Fact เชียงใหม่อยู่ที่เชียงใหม่เดี๋ยวผมให้ดูตัวคอนเทนต์ผมก่อนแล้วมาดูผลงานว่าทำได้ยังไง
ทำไมมายืนตากแดดคนเดียวครับเนี่ย
กำลังรอแฟนค่ะ แต่เรากำลังจะเลิกกัน ฉันไม่อยากเลิกกับเขาเลยอะแต่เขาก็ไม่อยากอยู่กับฉันแล้วอะเขาโทรมาแล้ว นี่มันแก๊งคอลเซ็นเตอร์นี่ เฮ้ยแต่เขาขับรถมาแล้ว
บ้าเหรอ
ตอนนี้ร้าน T-Fact เชียงใหม่ใช้คอนเทนต์พวกนี้ reach เข้าถึงลูกค้าภายใน เก้า เดือนเรา reach ลูกค้าไป หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้านวิวภายในเวลา เก้า เดือนถ้าคิดเป็นค่าโฆษณานี่หลายสิบล้านนะครับเพื่อ reach ลูกค้าเข้ามามาดูตัวอย่างของร้านที่ทำสำเร็จดูบ้าง มีใครเคยไปไหมฮะอยู่ที่นครปฐมครับชื่อว่าร้าน Bubble Forest คอนเทนต์นี้คอนเทนต์เดียวเข้าถึงไปห้าล้านวิวนะฮะห้าล้านวิวคนไปร้านนี้ไปเพื่อไปดูเด็กเสิร์ฟกระโดดน้ำทุกครั้งที่ร้านคุณเป็นคอนเทนต์ได้คนที่พยายามจะมีคอนเทนต์จะมาร้านคุณหมายความว่าไงครับนี่ต่างหาก domino effect ของแท้ถ้าคุณร้านคุณดังในหมู่เด็กเด็กที่มีคนติดตามก็จะไปกินร้านคุณแล้วเมื่อร้านคุณทำคอนเทนต์ได้เขาก็จะเอาร้านคุณไปทำคอนเทนต์ต่อแล้วถ้าบังเอิญเด็กคนนั้นมีคนตามอีก สามแสน นี่คืองบ marketing ที่ฟรีนะครับผมไปต่อนะเร็วๆ
ดื่มร้อนดื่มเย็นดื่มนมไม่นมนะคะตัวนี้กาแฟเราไม่
อืม
drop นะคะก็
ค่ะ
ใบชาผมขายผ่านช่อง TikTok ได้หมื่นกว่าออเดอร์โดยที่ก็เป็นของที่คุณสามารถไปเดินหาซื้อที่ไหนได้แล้วทำไมเขาต้องมาซื้อกับผมเพราะความคุ้นเคยไงความกังวลสามารถบรรเทาได้โดยความคุ้นเคยและความคุ้นเคยสามารถทำได้โดยการทำคอนเทนต์นี่เป็นกลไกความคิดเวลาเราสนิทกับดาราโดยอัตโนมัติอ่ะมันคือกลไกแบบนี้ในร่างกายเพราะฉะนั้นผมทำคอนเทนต์เพื่อให้มนุษย์คนลูกค้าคุ้นเคยกับผมหลังจากนั้นผมสามารถขายอะไรก็ได้ก็ทิ้งสไลด์นี้ไว้ให้ดูหดหูเล่นๆก็รถไฟมาแล้วมาเร็วด้วยกระโดดขึ้นให้ทันนะครับสภาพตอนกระโดดขึ้นจะเป็นสภาพประมาณนี้ก็ขอบคุณทุกคนครับหวังว่าน่าจะได้ประโยชน์อะไรบ้างขอบคุณมากครับ
ก็จากที่ฟังพี่คิวไปก็จะเห็นแล้วนะว่าเฮ้ยปัจจุบันลูกค้าไม่ได้สนใจว่าอาหารเราเป็นอะไรอีกต่อไปแล้วไม่ได้สนใจว่าที่มาเราเป็นยังไงแต่ทำยังไงก็ตามให้เขาสนใจเราเปลี่ยนจาก audience เป็น attention เปลี่ยนจากกลุ่มลูกค้าเป็นความสนใจฉะนั้นในมุมตัวเจ้าของร้านเองเราก็ต้องทำให้ลูกค้าเกิดความสนใจพอเขาสนใจเขาถึงจะกลับมาดูแล้วว่าเอ๊ะแล้วร้านเราอยู่ที่ไหนอาหารเราเป็นยังไงรสชาติเราเป็นยังไงพูดแบบนี้ไม่ได้บอกว่าไม่ต้องสนใจความอร่อยไม่ต้องสนใจวัตถุดิบแต่ความอร่อยวัตถุดิบลูกค้าจะให้ค่าหรือลูกค้าจะรู้สึกก็ต่อเมื่อเขามาที่ร้านแล้วแต่การที่จะทำให้เขาสนใจและยอมขับรถมาที่ร้านแหละนี่คือสิ่งที่เราจำเป็นจะต้องทำแล้วก็ TikTok หรือ Short Clip มันเปลี่ยนโลกทั้งโลกแล้วจะช้าจะเร็วเจ้าของร้านอย่างเราควรที่จะต้องทำถ้าเราเลือกที่จะหนีมันเราหนีมันได้เลยตลอดชีวิตแต่ถ้าเราไม่สามารถหนีมันตลอดชีวิตได้ลองเอาชนะมาดูสักครั้งชนะเขาครั้งเดียวก็ชนะเขาตลอดชีวิตเช่นเดียวกันเดี๋ยวเราพาไปคุยกับคนจัดงานว่าทำไมแมคโครถึงจัดงานนี้ขึ้นมาและในมุมของเชฟออตโต้เขามองว่าทำไมวัตถุดิบเดิมๆสามารถมาสร้างมูลค่าใหม่ให้กับร้านได้ พี่จ๊อบครับทำไมแมคโครถึงจัดงานนี้ขึ้นมาแล้วโฟกัสเฉพาะตลาดชาบูหม่าล่าเลย
จริงๆต้องบอกว่าในฐานข้อมูลแมคโครเนาะลูกค้ากลุ่มนี้จดทะเบียนขึ้นใหม่กับแมคโครเยอะ
ปีที่แล้ว
ใช่เยอะมากเยอะมากแล้วเราก็เห็นว่าจากข่าวจากอะไรเราก็จะเห็นแล้วล่ะว่ามันเทรนด์มันมาเนาะแต่ว่าในสภาพภาวะเดียวกันเราก็จะเห็นว่าการแข่งขันมันเริ่มแบบอยู่ในจุดที่เหมือนมันอิ่มตัวแล้ว
เขาเรียก over supply ถูกไหมครับ
ก็เกือบเกือบจะอย่างนั้น
คือมันเริ่มมีร้านเกิดขึ้นมาแล้วบางร้านเริ่มลูกค้าน้อยลง
ใช่โดยเฉพาะแบบอะไรที่เหมือนไม่ได้จ่ายแบบรวมมัดเป็นบุฟเฟ่อะถ้าเราเห็นจะชัดเจนมากถ้าเกิดกลุ่มบุฟเฟ่ยังอยู่ได้แต่กลุ่มเป็นราคาเขาเริ่มต้องปรับตัวเรามีการออกตลาดไปคุยกับร้านอาหารเยอะมากเราก็เลยคิดว่างานนี้น่าจะช่วยบางสิ่งบางอย่างได้
ซึ่งจริงๆความยากก็คือจากคนที่ไม่เคยมีประสบการณ์ทำร้านบุฟเฟ่ลูกค้าหยิบจานหนึ่งก็จ่ายตังก้อนหนึ่งทีเนี้ยลูกค้าจ่ายเงินก้อนเดียวทานเท่าไหร่ก็ได้ความยากก็จะเป็นคนละรูปแบบกันละ
ค่ะ ใช่ มันก็จะเป็นเรื่องของการบริหารต้นทุน แล้วก็บริหารความคาดหวัง อย่างเช่นสินค้าใหม่ๆ ของใหม่ๆ มาเปลี่ยนให้คนแบบรู้สึกอยากมาร้านเราบ่อยๆ เนี่ย ก็จะเป็น challenge ของของร้าน
อืม
วันนี้มันจะเป็นงานที่เราชวนผู้ประกอบการมานั่งฟังอัปเดตว่าจะทำยังไงให้เขาปรับตัวในเชิงการตลาดให้มีลูกค้าเข้ามาเยอะขึ้น
อืม ครับ
แล้วในเชิงการตลาดแล้วเนี่ยมันก็จะสะท้อนไปถึงสินค้าที่เขาขายไงอาหารที่เขาขาย มีไอเดียวัตถุดิบอะไรใหม่ๆไหม หรือว่าวัตถุดิบที่มีอยู่ในร้านหม่าล่าแล้วอะเราจับแต่งตัวอะไรใหม่เพื่อจะสร้างมูลค่ามันได้ไหมอันนี้ก็เป็นโจทย์อย่างหนึ่งอะแม้กระทั่งวัตถุดิบพื้นฐานเนาะที่เรามาใส่ในถาดในอะไรอย่างเงี้ยถ้าเรารู้ที่มาของมันเรารู้ว่าเอออย่างเนี้ยมันเป็นเนื้อวัวมันเลี้ยงมาจากที่ไหนมันมีคุณสมบัติพิเศษอะไรอะมันเอาไปเป็น storytelling ในการขายเพิ่มมูลค่าของร้านได้
เออ จริงๆจากงานวันนี้ที่ทางต่อเพนกวินร่วมกับทางแมคโครมันทำให้เริ่มเห็นว่าจริงๆแมคโครไม่ได้มองตัวเองเป็นแค่ซัพพลายเออร์ขายวัตถุดิบให้ร้านอาหารอีกต่อไปแล้วถูกไหมครับ
ใช่ใช่คือหลักการของเราเนาะในมุมของทาง เอ็ม เอช เอ หรือว่า Makro HoReCa Academy เนี่ยเราก็ nickname เราจริงๆ เราเรียกตัวเองว่าเป็นคู่คิดธุรกิจอาหารนะก็คือเราทำตัวให้เป็น partner นะเราไม่ได้ทำตัวเป็นโรงเรียนเป็นสถาบันแต่เราอยากเป็น
ครับ
partner ที่จับมือเคียงข้างกับร้านอาหารให้เขาเติบโตไปพร้อมๆกันกับเรา
อืม ฉะนั้นใครที่ดูช่องนี้อยู่แล้วก็รู้สึกว่าเอ๊ะไปต่อไม่ค่อยถูกก็สามารถติดต่อ แมคโคร โฮเรกา Academy ได้ เอ็ม เอช เอ เขาก็จะไม่ใช่แค่ขายวัตถุดิบอย่างเดียวแต่ว่าช่วยคิดเมนูช่วยดูการตลาดมีหลักสูตรออนไลน์ให้เรียนฟรีขออย่างเดียวเป็นสมาชิกแมคโครเท่านั้น
ใช่ อืมใช่ค่ะ ใช่ใช่แค่นั้นเอง
ก็ลงทะเบียนเรียนได้เลยก็ใครสนใจก็ติดต่อ แมคโคร โฮเรกา Academy ได้ครับวันนี้ที่ชวนเชฟมามา X กันแล้วก็ create เมนูจากวัตถุดิบเดิมอ่ะอยากจะถามเชฟว่ามีความจำเป็นอะไรที่ร้านจะต้องสร้างเมนูใหม่จากวัตถุดิบเดิม
ครับ อย่างแรกเลยฮะเรียกลูกค้าเป็นการเรียกลูกค้ามา เพราะว่าถ้าเรามีเมนูที่ใหม่ๆเนาะมากกว่าหรือเพิ่มเติมจากที่เขามีอยู่แล้วเนี่ยลูกค้าพร้อมที่จะมาเพื่ออยากลองของใหม่เฮ้ยร้านนี้มีที่มันแตกต่าง เพื่อจะได้เหมือนเปิดประสบการณ์นะครับ
ซึ่งจริงๆหลายคนเนี่ยคิดว่าจะคิดเมนูใหม่มันก็ต้องมีวัตถุดิบใหม่ๆสิแต่วันนี้เชฟออตโต้ทำให้เห็นว่าเราสามารถใช้วัตถุดิบที่มีอยู่ในครัวเรานั่นแหละ
ถูก
ที่จับใส่ลงในหม้อแต่ว่าเข้าใจ
อ่าใช่
กระบวนการปรุงเข้าใจวัตถุดิบก็สามารถเล่าเรื่องออกมาเป็นเมนูใหม่ๆได้ แล้วก็เพิ่มยอดขายให้กับร้านได้ด้วย
ถูกครับก็คืออย่างแรกคือเราเราเอาวัตถุดิบที่เรามีเนี่ยครับบางอย่างที่บางทีมันมันเยอะเกินไป เราก็จับมาใช้ให้มันหลากหลายขึ้น ให้มันเพิ่มเติมจากสิ่งที่เมนูที่ที่เราทำอยู่ทุกวันเนาะให้มันให้มันมีเมนู special menu เราสามารถทำเป็นอาทิตย์หนึ่งได้ หรือเป็นเดือนหนึ่งได้ โดยที่เราไม่ต้องเอาวัตถุดิบใหม่เข้ามาไม่ต้องเพิ่ม cost บางทีพอเพิ่มตัวใหม่มา อย่างแรกคือพนักงานก็จะเริ่มเฮ้ยจะงงใช้ยังไง
ใช่
พอเรามีอย่างเงี้ยอย่างแรกเลยเราก็พนักงานรู้แล้วต้องจัดการยังไง
แล้ว แล้ววันนี้เมนูที่เชฟคิดเนี่ยสามารถแช่ตู้เย็นเก็บไว้ได้
ถูกครับ
ถึงเวลาไม่จำเป็นจะต้องมีพนักงานที่มี skill มากก็สามารถทำตามได้ถ้าเรามี เอส โอ พี อันนี้ก็เหมือนเป็นอีกหนึ่งแนวคิดการเพิ่มมูลค่าให้วัตถุดิบโดยที่เราไม่ได้เพิ่มต้นทุนวัตถุดิบในการสต็อกเลยก็ใครสนใจติดต่อเชฟออตโต้ได้เป็นชนะเลิศ
ครับ
Top Chef Thailand season สอง
ใช่ครับ
แล้วเป็นเจ้าของร้านสเต็กอยู่ที่สวนผึ้งชื่อร้าน
สวนผึ้ง Crazy Bee ครับผม
อ่า Crazy Bee ใครไปสวนผึ้งติดตามเชฟออตโต้ได้เลยนะครับเชฟขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณครับเชฟ
ขอบคุณครับ
ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ ก็อยากให้ทุกคนปรับตัวเองแหละ ซึ่งวันนี้จากที่เราได้เห็นว่าเรามีวัตถุดิบสำเร็จเยอะมากที่สามารถไปใช้ได้ ไม่ว่าจะเป็นตัวหัวเชื้อของน้ำซุปหรือของน้ำจิ้มทั้งหลาย บางคนอาจจะคิดว่าใช้หัวเชื้อสำเร็จทุกร้านก็จะมีรสชาติเหมือนกันหมดสิ เราก็สามารถ add on วัตถุดิบในแบบที่เราต้องการได้ และเวลาที่เหลือเราไปทำอะไร เวลาที่เหลือเราไม่ได้ไปเที่ยวเล่นนะ แต่เวลาที่เหลือเราจะได้มีเวลาไปทำการตลาดอย่างที่พี่คิวบอก เพราะว่าทุกวันนี้เราปฏิเสธไม่ได้ว่าหน้าที่ของเจ้าของร้านคือต้องทำทุกอย่าง เราจะเลือกทำอย่างใดอย่างเดียวไม่ได้อีกต่อไปแล้ว ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคน ใครสนใจวัตถุดิบอะไรของแมคโคร ก็สามารถติดต่อได้ที่แมคโครใกล้บ้านคุณทุกคนเลยนะครับ และเดี๋ยว อี พี หน้าเราจะมาเจอกับเรื่องอะไรอย่าลืมติดตามกัน